บทสวดมนต์เสริมความฝัน ในคืนหรือวันที่ฝัน จะฝันดีหรือฝันร้ายก็ตาม เมื่อตื่นจากฝันแล้ว ให้ท่องบทสวดมนต์ต่อไปนี้ เพื่อช่วยเสริมความฝันให้ดี ให้สัมฤทธิ์ผลดียิ่งขึ้น ถ้าฝันร้ายจะได้ช่วยบรรเทาให้เบาบางลง ตั้งนะโมสามจบ และกล่าวว่า พุทธัง นิมิตตัง ธัมมัง นิมิตตัง สังฆัง นิมิตตัง ขออวยพรให้ท่านฝันดีและประสบลาภผลในความฝันที่ดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ทำนายฝัน ฝันเห็นการฆาตกรรม ฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นคนทำร้ายกันตาย ฝันเห็นว่าตนเองถูกฆ่าแต่กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ทายว่าท่านกำลังจะพ้นเคราะห์ ศัตรูที่คิดร้ายจะกลับมาเป็นมิตรที่ดี และจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคด้วย เลขมงคลสำหรับคนที่ฝันเห็นการฆาตกรรม การทำร้ายกันตาย ตายแล้วฟื้น มีเลขมงคลดังต่อไปนี้ 40 26 70 340 706 440 764 ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคกันนะคะ ทำนายฝัน ท่านใดที่ฝันถึงงูรัด หรือเลื้อยมาพันร่างกาย ทายว่าถ้าเป็นคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ในกระทันหัน ให้สังเกตความฝันว่า ถ้างูกัดส่วนสูงของร่างกาย เช่น รัดคอ รัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ฐานะดี หรือมีศักดิ์ ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา ทายว่าจะได้เนื้อคู่ต่ำศักดิ์กว่า ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้น ถ้าได้ใช้มือจับลำตัวของงูแล้วจะได้ลาภเป็นบุตร หรือโชคลาภจร ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคใหญ่ เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นงูรัด 56 66 55 566 568 559 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ฝันว่าได้เงินได้ทอง หรือฝันว่าได้จับเงินจับทอง ทายว่าผู้ที่มีครอบครัวแล้วจะได้บุตร แต่ถ้าผู้ฝันเป็นนักชอบเล่นการพนัน ทายว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียเงินหรือเสียพนัน ถ้าหากว่าผู้ฝันนั้น ในฝันเนี่ย ฝันว่าเสียเงินไปหรือว่าเงินหาย ทายว่าในชีวิตจริงเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันถึงเรื่องเงินทอง มีดังนี้ 66 69 369 766 664 ทั้งนี้เป็นในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ในตำราของประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นฝันดี แต่หากเป็นตำราของต่างประเทศเนี่ยส่วนมากจะถือว่าเป็นฝันร้าย ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ